ความใต้เขาฮ้องปลาแก้ว
เออปลาแค้วแต่ว่ามันมันเป็นปลาปวนนี่ พอล้างแล้วนี่ไงนี่คือชัดเลยฮะเป็นลายจุดๆโอ้ยนะปลาเหลืองมากเลยวันนี้ เป็นพื้นที่ที่จะมากางเต็นท์นอนได้ปลาวันนี้ครับนี่ มวยย่างสะแห้งเลยโอ้โหนี่ น้ำพริกปลาขาวๆอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมมะเขือยาวพี่นะจ๊ะ
อันนี้เป็นข้าวที่บ้านนึ่งจะนึ่งใส่ถั่วลิสงนะคะ
กินปลาปวนน่าจะครั้งแรกๆครับที่ย่างแบบนี้ เป็นไงน้องเมย์
มันหวานในตัวอยู่แล้วนะ
อืม กล่าวสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมการเดินทางของอันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ วันนี้ผมมาอยู่เส้นบ้านน้ำกัดนะพอดี เดินทางออกมาเที่ยวชมความสวยงามตามท้องเรื่องของวิถีชีวิตของผู้คนในเส้นทางนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ผมอยู่บริเวณโซนที่เป็นหัวโค้งบ้านน้ำกัดที่ผม จะแวะมาดูการทำถั่วเน่าแต่ว่าเคยแวะแล้วไงก็เลยมาขอ สูตรกินไอของถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์เมืองแม่ฮ่องสอนก่อนเนาะ วันนี้เฮ็ดหลายไหมปีนางปีนางไปซุงค่ะ
ตามทางค่ะ
ฮะ
ค่ะ
สามทาง สามทางนี้หมายถึงว่าไงสามทางใช่ไหมครับ
ตามทาง
ป้าโตอันนี้คือเสร็จแล้วเก็บที่เอ่อจะไปจำหน่ายเนาะ
ค่ะอันนี้ ค่ะ
ของดีของบ้านน้ำกัดอีกอย่างครับถั่วเน่า นะแม่ฮ่องสอนนี่มีเยอะมากครับสาวไตเยอะครับนี่ นะอันนี้ทรงเครื่องเหรอพี่นาง
ค่ะอันนี้
ทรงเครื่องเนาะอ๋อนี่เกียร์อย่างนี้ขายเป็นพวงนี่ขายพวงเท่าไหร่พี่นางเงี้ย
ก็ อันนี้ขายเป็นกิโลค่ะ
อ๋อกิโลก็คือค่ะ
กิโลหกสิบบาท
หกสิบบาทใครสนใจก็ลองแวะมาบ้านน้ำกาดได้เนาะ
ค่ะ
นี่เลยหัวโค้งเลยก่อนจะหลุดนะครับแต่ว่าตอนนี้คือผมผมมีปลามาด้วยโทษทีพี่นาง
ค่ะ
ผมแอบซื้อปลามาครับเป็นปลานี่ ปลาปวนพี่นางรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
เออพี่นางขออนุญาตช่วยหน่อยช่วยแกะให้ดูหน่อย แอบซื้อมาข้างทางเมื่อกี้จะเอาไปทำกับข้าวหน่อยพี่นาง แถวนี้มีไหมพี่นาง
อ๋อปลามีปลาแค้วความใต้เขาฮ้องปลาแค้ว
เออปลาแค้วแต่ว่ามันมันเป็นปลาปวนนี่มันจะเป็นลายจุดเนาะ
อ่า
ของพี่นางมีลายจุดอย่างนี้ไหม มันมีตัวใหญ่เยอะเหมือนกันครับเมื่อกี้ผมซื้อของคนที่เอามาขายตามริมทางครับนี่
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
โอ้สดๆเลยเนี่ยพี่นาง โอ้ย นวดมันมีนี่
อันนี้ซื้อมากิโลได้ไหนนะ
เออเขาขายกิโลละเอ่อสองร้อยสาว
โอ้
ใหญ่นะบักใหญ่เนาะ
ใหญ่แต๊ะอ่า
อย่างนี้แซ่บเลยเนาะปอโท
<laughs>
เออที่บ้านมีมีคนทำกับข้าวให้กินไหมครับพี่นาง โอ้ตัวใหญ่มาก
มีค่ะ
ลูกใครครับแฟนหรือว่าเออ
แฟน
แฟนลูกสาวลูกสาวพี่นางทำ
ลูกสาวไปเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อลูกสาวเรียนที่ไหนครับพี่พี่นาง
เรียนอยู่ละ ในเมืองนี่ค่ะ
อ๋อนี่นะในในเมืองแม่ฮ่องสอนเนาะ
อ่า ในเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ย
ป้าโทนะ
เรียนอยู่น้ำลำปางอีกคนหนึ่ง
อ๋อครับนี่นะ
โอ
ลูกสาวจะได้เห็นพี่นางโอ้หลายเนาะ
้ หลายอะ
อันนี้ไอ้พี่นางทายนี่ก็คือค่ะให้ทาย ให้ให้พี่นางทายว่ากี่บาท
สองร้อยกว่า
โอ้
ถ้าบ้านเฮานี่ร้อยกว่าร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ผมซื้อมาร้อยห้าสิบ
อ่ ถ้าบ้านเฮานี่มันร้อยสี่สิบอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ถ้ากลับไปส่งนี่ร้อยสี่สิบนะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ป้าแต่ทำไมบ้านพี่นางถูกจังแต่อันนี้คือมันเป็นปลาปลาปวนพี่นาง
แม่นละ
เออแต่พี่นางมันปลาแค้วอย่างเนาะ
ปลาแก้วอีกอย่างแต่แต่มันแต่มันไม่ไม่มีลายไง
เออ เออใช่อันนี้มันสวยเนาะ
ค่ะ อันนี้สวยแล้วก็ตัวใหญ่ตัว
ปอโถ เออครับ
<laughs>
งั้นขอบคุณมากครับอุญาตไป
ค่ะค่ะ
ทำกับข้าวก่อนนะอันนี้คือกับข้าวนะปลางมหานายเอกทำอยู่ <laughs> นะ
ค่ะ
พูดเล่นๆนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าตัวเล็กๆเห็นในถุงก็ซื้อมานะครับนะ ร้อยห้าสิบนะครับวันนี้นะคนที่นี่ก็จับขายอยู่นะครับดูนี่ ไซส์นี่ถ้ามีขวด ขวดถ้าเป็นพวกขวดไอ้เครื่องดื่มชูกำลังนี่เกือบเท่าเลยนะ ถือว่าใหญ่จะเทียบกับอะไรดีเนาะเนี่ยใหญ่กับเท่าแขนเลยตัวนี้คือไซส์ดีมาก ต้มยำอร่อยครับอ่าแถว น้ำปลายน้ำสารวินมีครับแล้วก็น้ำของมีแต่ส่วนใหญ่ก็คือปลาปวนแบบนี้หายากอันนี้คือเพิ่งจะได้มาไม่นานนะครับนะสีมันก็จะเป็นแบบเหลืองๆลายๆคล้ายๆปลาแค้วปลากระทิงแต่ไม่ใช่ปลากระทิงนะคือปลาปวน ดูดูดูรูปร่างของมันนะเห็นไหม พอล้างแล้วนี่ไงนี่คือชัดเลยฮะเป็นลายจุดๆผมไม่เคยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ผมได้แต่ตัวน้อยๆนะครับนี่ สองนิ้วสามนิ้วน่ะ ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับเนี่ยดู ตัวนี้ไซส์นี่มีถึงสามสี่ขีดอะนะครับ ก็ไซส์กำลังดีนะครับมาบ้านเราภาคกลางก็ ปลาโลดปลากระทิงได้อยู่นะครับที่นี่คือปลาปวนมีนะครับนะ สุดไหม นะหนึ่งตัวนะครับได้ได้สองตัวเอง นะเดี๋ยวจะไปทำอาหารนะครับมา ไว้เอามาล้างหน่อยเมื่อกี้ไปโชว์คนแถวนี้อยู่นะครับนี่ตัวนี้ก็ถือว่าไซส์ดีนะ อุ้ย แซ่บ นะ นี่ปลาแค้วมานะครับนะ ไม่เห็นไม่เต็มถุงไงมาดูเต็มเต็มถุงหน่อยนี่คือปลาแค้วเนาะ ไปแล้วปลาแค้วตัวเล็กครับไม่ใหญ่ ที่ผมไปหาใหญ่กว่านี้ครับจริงๆเขาก็อาจจะแบ่งขายคนอื่นบ้างก็แล้วผมก็เหมาถุงมาเลยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเลือกนู่นเลือกนี่ไปนะ มันมันเป็นวิธีของเขาเนี่ยที่เขาจะต้องเอ่อหาปลาเป็นอาหารส่วนหนึ่งคืออาจจะไปกินบ้างแล้วแหละเหลือก็เอามาขายนะก็ แล้วก็ถือว่าสนับสนุนรายได้ของคนในชุมชนแล้วก็คนในท้องถิ่นไป นะ เรียบร้อยนะ นะได้ละ อร่อยนะแซ่บๆนะเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวต้องติดตามชมนะครับ ทุกคนเห็นไหม ภาพที่อยู่เบื้องหน้าคือทุ่งนาเขียวๆกับวิถีชีวิตของชาวนาแล้วก็วิวของภูเขาแล้วก็มีสายหมอกพระอาทิตย์กำลังออกไม่ค่อยทักเท่าไหร่ครับด้านล่างนี่มีน้ำเหมืองแล้วก็มีน้ำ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 มีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยว้าว เดี๋ยวเราจะลงไปสัมผัสบรรยากาศเรื่องราวการเดินทางครั้งนี้ครับเพราะว่าผมมีนัดกับคนในท้องถิ่นซึ่ง วันนี้นะครับผมจะ เอาปลาปวนนะครับที่ผมได้มาเนี่ยทำอาหารกินกันในโซนนี้นะครับกับกระท่อมริมริมนานะครับ ซึ่งอยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับนะเดี๋ยวดูครับว่าเธอเป็นใครอะไรยังไง โอ้รถกินคุ้นมากเลย สวัสดีครับ เอ้า สาวสวยที่ไหนนั่นน่ะ โอ้โห โอ้โห มีคนมารอผมด้วยครับโอ้ยใส่สิ้นด้วยสวัสดีครับ โอ้นางเอกของเรานั่นเองน้องเมยนะครับวันนี้น่ารักมากเลย วันนี้มาเตรียมทำอาหารเหรอน้องเมย
ใช่ค่ะ
อ่ารู้รู้รู้ว่าพี่จะมาเอ้ยลูกคุณพ่อดีกว่าเดี๋ยวเรียกพี่มา <laughs> คนดูบนอีก เออนะไม่ต้องรีบน้องเมยพี่อยากอยู่กับน้องเมยนานๆวิวสวยมากน้องเมย อันนี้เป็นกระท่อมใครที่นัดพี่มาเนี่ย
อันนี้เป็นกระท่อมของน้องของยายอะค่ะ
น้องของยายนะ
ใช่ค่ะ
แต่สวยมากน้องเมยดูดิมีเนี่ย มีริมน้ำแล้วก็มีต้นโกสุมทำอาหารได้วิวสวยๆแล้วก็มี ต้นกล้วยเนาะ มีรั้วตรงนี้มีผักหรือว่าไงน้องเมย
ตรงนี้เป็นผักอะค่ะ
โอ้หมักนาวครับหมักผ้า สวยงามตามท้องนายิ่งเลยแล้วเก้พี่เห็นเขาเลี้ยงอะไรอยู่ตรงด้านนู้นด้วยน้องเมยเนาะ
ค่ะ
น้องเมยจ๊ะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ดีนะเพราะห้องน้องห้องน้ำมีเลยนะ ตรงนี้โซได้ข่าวว่ามีการหาปลาด้วยในช่วงที่ว่าน้ำใสๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะถ้าน้ำใสจะหาปลาแถวข้างนี้เลยอะเพราะแม่น้ำข้างนี้เลยอะ
เออข้างนี้ แม่น้ำอยู่ข้างนี้เลย
ใช่ค่ะ ตรงต้นไม้เยอะเนี่ย
ตรงไม้เยอะๆตรงนู้นมีที่หาปลาของชาวบ้านนะครับนะ ก็ดูบรรยากาศก่อนเป็นไงล่ะอุตส่าห์รีบมาเลยกลัวกลัวมาไม่ตรงนัดไงนางเอกของผมรออยู่ไอ้นางเอกของทุกคนรออยู่นะพูดอย่างนี้เดี๋ยวมีดราม่าอีกนะ ข้าวก็เริ่มจะออกรวงนะครับอีกหน่อยเดี๋ยวคงได้มาเกี่ยวข้าวกับน้องเมยนะครับนะสุดยอดเลยนะนะครับแต่ตรงนู้นคือมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกันตรงนู้นนะครับกลางทุ่งนาแล้วดูวิวโอ้นี่เช้าๆนะครับ แม่นะแล้วดูกระท่อมครับเนี่ยกางเต็นท์ข้างบนก็ได้ครับสองหลังสามหลังข้างล่างก็นอนได้นี่แหละคือสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับนี่ สุดจัดอันนี้ทัวร์บอกครับเดี๋ยวเจอกันดีกว่านะให้น้องเมยเตรียมตัวก่อนนะครับมามาดูเมนูวันนี้ครับแล้วก็ผมก็ซื้ออะไรมาเพิ่มเติมเลยครับน้องเมยอยากจะทำอาหารให้อ่าผมนะครับเรียกคุณพ่อเดี๋ยวคนเบื่ออีกนะ เรียกพี่อันเน่ได้ไหม <laughs> ได้ค่ะคนดูชอบชอบหาพี่เรียกพ่อเยอะไปอ่ะเรียกเรียกพี่ดีกว่านะอ่ะโอเคตามนั้นดีกว่า ไปเดี๋ยวเมยจะทำอะไรกินเดี๋ยวรอชมนะครับนี่ทุกคนดู ของฝากของเรานะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเมยแกะให้ดูครับว่ามันคืออะไร โอ้น้องเมยอันนู้นเสือดำหรือว่าเสือเสือปลาวะนะ มานี่มา เมียวเมียวเมียว โอ้เดี๋ยวจะต้องให้กินอาหารด้วยครับนี่นี่ผมมีปลานะครับนี่ เดี๋ยวมันยังไม่เคยเห็นไงนี่มันได้กินปลาน้องเมย น้องเมยรู้จักปลาไหมเดี๋ยวคุณพ่อดูก่อนเออรู้ปลาอะไรลูก
ไม่รู้จักนะตัวนี้ไม่ยังไม่เคยเห็นนะ
เออลองเอาออกมาดูก่อน นะโอ้โหนะปลาเหลืองมากเลยวันนี้ เออนี่นี่นี่ยกให้ดูหน่อย ทุกคนดูนะครับอันนี้คือปลาปลาปวนน้องเมย ปลาปวนเอออันนี้คืออยู่ในน้ำของน้ำปลาก็มีแต่น้องเมยยังไม่เคยเจอใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เอออนาคตจะได้เจอเดี๋ยวพี่จะพาไปดำปลา เออกินไหมกินไหมกินไหม
กิน
กินไหมแมวกินไหมจะกินแมวจะกินปลาปลาจะกินอะไรเนี่ย เดี๋ยวล้างก่อนเนาะ น้ำก็ใส่แต่เย็นเห็นเอ่อน้องเมยนะครับแล้วก็วิวดูดิ สุดมากเลยวันนี้เรามีสาวงามตามท้องเรื่องที่จะมาทำอาหารให้เราได้ทานนะครับแล้วก็จะเป็นเมนูบ้านๆที่น้องเมยบอกว่าเออน้องเมยเก็บผักมาส่วนหนึ่งจากที่บ้านนะครับซึ่งคุณยายก็ปลูกไว้นะครับเถียงนี้ก็เป็นเถียงน้องสาวคุณยายนะครับดูต้นข้าวดิแต่ตอนเช้าๆนี่คือเป็นน้ำค้างอยู่บนยอดข้าวเลยนะครับนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องเมยเตรียมปลาแล้วก็เตรียมวัตถุดิบก่อนเดี๋ยวผมจะให้น้องเมยทำอาหารให้ดูครับเราจะกินข้าวท่ามกลางเนี่ย นาข้าวนะครับสวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเดินดูตรงริมน้ำนะครับว่าน้ำน้ำตัวนี้เขาเป็นน้ำอะไรน้ำปลาใช่ไหมน้องเมย
อะไรค่ะ
น้ำที่ไหลผ่านนี้น้ำแม่สงาหรือ
น้ำไม่สง น้ำไม่สงเงีย
อ๋อน้ำแม่สงี จัดไปโอ้ไอแมวตัวนี้มันเข้าจะเข้ารู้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 ใจอ่ะมันเข้ามาประจบพี่เดี๋ยวมันรู้ว่ามันต้องได้กินปลาแน่เลย ลูกสาวจะพาพี่ไปไหน
ดูแมวน้อยค่ะ
อุ้ยอุ้ยระวังหล่น ก็ตอนนี้จะเป็นคล้ายๆกับบนเถียงนานะครับซึ่งจะเป็นที่เก็บ อุปกรณ์ในการทำนาแล้วก็จะ เป็นพื้นที่ที่จะมากางเต็นท์นอนได้
แกน่าจะย้ายแล้ว
อ๋อ ทำไมอ๋อคือวันนี้มีอะไรอะ
เวลาถ้าแกได้กลิ่นแมวตัวอื่นเงี้ยแกจะย้ายย้ายลูกไปเลยอะ
อ๋อข้างบนนี้มีลูกแมว
ใช่
อ๋อ พี่ว่าอยู่นี่แถวแถวนี้แหละแต่ว่าคราวนี้มันอยู่ตรงไหนไม่แน่ใจเพราะแม่มันอยู่นี่แหละ แต่มันคงเอามาเลี้ยงลูกมันอะนะ
ใช่
อ๋อน้องน้องเมยได้ยินเสียงลูกแมวครับบอกว่าน่าจะมีลูกแมวอยู่ข้างบนมาหาไม่เจอนะครับน่าจะย้ายแล้ว เนี่ยเป็นที่เก็บอุปกรณ์ด้านบนนะเมยนะ
ค่ะ
เนี่ย ที่ไถนาอะไรเนี่ยคาดเคลื่อนมีหมดเลย ดีน้องเมยดี มีปลาไหมเนี่ย
มีนะคะ
มีนะ โอเค เดี๋ยวไปทำอาหารก่อนนะครับวิวสวยมากครับลองดูอันนี้ติดถนนนะครับ เมยบอกว่าอนุกเทียของน้องเมยเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวได้ได้ได้มาทำอาหารนะครับนู่นอะไกลนิดนึงแต่ว่าบรรยากาศน่าจะดีครับกลางทุ่งเลย อือหือนี่ น้องเมยเตรียมตัวที่จะทำน้ำพริกแล้วครับก็กะว่าจะเอาใบตองเนี่ยมาจี่กับพวกพริกพวกกระเทียมนะครับส่วนปลานี่น่าจะย่างนะครับ เตานี่คือก็ไปก่อนนะครับเอาบรรยากาศริมน้ำเหมืองให้ทุกคนได้ชมครับแล้วก็ชมวิวนี่นี่โอ้ยนะ คือชอบวิวบ้านน้องเมยมากครับแต่จริงๆน้องเมยอยู่ที่นี่แหละน้องเมยก็ ชวนผมมาหลายทีผมก็ลีลาเยอะนะกลัวจะมาเจอคุณพ่อคุณแม่ตัวจริงวันนี้เจอคุณพ่อคุณแม่ตัวจริงก็เลยไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นพ่อนะครับเรียกเป็นพี่แทน <laughs> นะญาติน้องเมยเต็มเลยวันนี้นะครับนะ ก็ดูสวนที่คุณตาทำไว้เนี่ยคือสวยมากนะครับเมื่อกี้เราดูแค่ตรงสวนด้านนอกคือตรงเนี้ย รอบๆตัวกระท่อมเนี่ยก็ยังมีผักที่กินได้แล้วก็จะมีสมุนไพรเนี่ยนะเดินมาส่องให้ทุกคนได้ชมก่อน เนี่ยมะเขือยาวเนี่ยก็เอาไปเผาเนี่ยโอ้โหนี่อร่อยมากเลย คุณแม่มาเว้ย คุณแม่น้องเมยมา นี่คุณแม่น้องเมยมาส่งเสบียงครับ ของไม่ครบ เอ้าน้องเมย์คุณแม่มาเหรอ คุณแม่ไปแล้วจะได้รู้จักหน้าตาคุณแม่น้องเมย์หน่อย ไปแล้วครับไม่สู้ครับแม่ ไปแล้วเว้ย <laughs> ไปแล้วไม่สนใจคุณแม่ออกไปเถอะ ทำแล้วก็ทำเถอะ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่ไปย่างกินสักลูกนะน้องเมย์มะเขือนี่กินได้ไหมครับ มะเขือนี่ของคุณตาไหม ได้นะขอสักลูกนะครับ ดูวิวสวยมากคือผักมันเยอะไงไม่เต็มอิ่มไง มะเขืออ่อนๆนะครับนี่อันนี้มะเขือเผาก็กลับมาครับก็จะมีลูกนี้ก็ลูกนี้เอาไงวะเนี่ย โหลูกนี้มันอ่อนไปต้องเอาแก่ๆนะเขาบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งอร่อย หนึ่งหนึ่งหัวนะครับ เยอะครับนี่นี่ นี่นี่มาเก็บผักเพิ่มเติมไว้ อยากกินอะไรก็เอาอันนี้คือ มะเขือยาวเช่นกันอันนี้อ่อนๆตรงนี้ก็มีว่ะโอ้โหมาเก็บตรงนี้ก็ดีแล้ว กระพงกระเพรามีหมดกระจงกระเจี๊ยบมีหมดเออดูดีมากนะครับปลูกใต้ตามริมตามเมืองเลยครับโอ้กระท่อมตรงนั้นก็สวยนะ แม่ นะ สุดมากครับ ไม่ต้องถ่ายคุณแม่น้องเมย์เลยเดี๋ยวกลับไปทำอาหารก่อนนะครับน้องเมย์ก็เตรียมตัวแล้วนะครับอันนี้คุณตาน้องเมย์นะครับ อันนี้เราจะย่าง พริกย่างกระเทียมเนาะ
ค่ะ
แน่นอนจริงๆนะครับย่างจนเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไหม้ครับแต่จะแกะมาเอากระเทียมกับพริกหอมๆมาใส่ในครกนะ เราจะย่างปลาเนาะ ใส่ในครกครับนี่ พริกกระเทียมที่ได้แล้วนะ โอเคนี่เดี๋ยวเราจะเอาขี้ปลาออกก่อนนะครับ มีดเมืองเหนือส่งเข้าประกวดครับไปไปมาเป็นมีดประจำตัวน้องเมย์ไปนะครับนี่ ใช้งานได้ดีไหมน้องเมย์
ใช้งานได้ดีค่ะ
เออขอบคุณพี่แม็กซ์นะครับนะเชฟแม็กวันนี้ไม่มาครับพอดีเชฟแม็กติดงานถ้าเช้าๆนี้จะไม่ค่อยว่างกันนะครับก็ฝากผลงานมีดเมืองเหนือไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็ inbox เข้าไปอันนี้เป็นมีดทำครัวเล็กๆสำหรับน้องๆนะครับ ที่อยากได้ก็ นะเข้าไปดูตามลิงก์เลย น้องเมย์ปลาหอมมากเลยใกล้สุกหรือยังจ๊ะ
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วนะโอ้โหดูนี่ แม่นางเอกของเราเป็นการเป็นงานน่าดูครับนะ เดี๋ยวคงได้เห็นท่าตำน้ำพริกที่หลายๆคนคิดถึงอยู่
ในครกจะมี กระเทียมกับพริกที่เราปิ้งไว้ตะกี้นะคะ
จ้ะ อ๋อนี่คือน้องจะตำพริกนะ
ค่ะ
เอาเลยจ้ะเอาสูตรน้องเมย์นะ
มีเกลือนะคะ
จ้ะ
ผงชูรส โขลกเครื่องให้เข้ากันนะคะ
ได้เลย อยากกินน้ำพริกแล้วสิท่า
ละเอียดแล้วนะคะ
จ้า
<laughs>
อืม
ต้องมาแกะเนื้อปลานะคะ
ได้จ้ะ โอ้ดูปลาวันนี้ครับเนี่ย น้องเมย์ย่างซะแห้งเลย แม่ปกติกินปลาแห้งๆก็อร่อยแล้วนะฮะ แต่คราวนี้คือสาวสวยเอามาตำกับน้ำพริกด้วย น้องเมย์ทีมงานพี่ร้องให้มันหน่อยสิสงสารมันมากเลยเมียว เมียว เออเอาซะ เดี๋ยวให้สักตวงเลยนี่ ปลาปลวนนะครับเวลาย่างนี่คล้ายๆปลากระทิงเลยดูไม่ออกนะครับ ส่วนปลากระทิงที่ตัวน้อยๆนั่นเดี๋ยวผมจะให้น้องเมย์เอาไปให้อ่าคุณแม่ครับทอดกรอบกินที่บ้านต่างหากเนาะ
ค่ะ
เราแค่พอกินเบาพี่ชอบกินน้ำพริกกับผักต้มจ้ะ มีคนตำให้พี่กินได้แล้ว ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มพี่ได้ยินเสียงอยู่ ส่งให้ทีมงานพี่ทีเอาหัวส่งให้ทีมงานพี่ที มารอแล้วล่ะ เอออ่ะ นั่นแหละ เออ เอาไป ช่างมันเมย แบ่งกันกิน
ได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
ดีใจจังเลยท้องคุณพ่อร้องโอ้โหเดี๋ยวคุณพ่อแหละ โอ้โหนี่ น้ำพริกปลาขาวๆครับเรื่องจริงเลยเนื้อปลาขาวมากครับ น้องเมย์ยกโชว์หน่อยพร้อมกับสโลแกนของพี่ด้วย
น่ากินน่ากินค่ะ
น่ากินน่ากินมาแล้วครับนะ ก็เมนูไฮไลท์คือน้ำพริก ปลาปลวนนะครับเดี๋ยวเราจะไปลวกผักแล้วก็กินกันเนาะ
ไปลวกผักนะคะ
จ้ะ โต๊ะอาหารผมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ perfect
เอาบวบลงไปลวกนะคะ
บัวไปจ้า อะไรก็แล้วแต่อย่าลืมมะเขือยาวพี่นะจ๊ะเพราะเขาชอบเรียกพี่อันแน่มะเขือเผา คนดูนี่ไม่รู้จักอันแน่ตัวจริงเลย
นี่ผักโขมนะคะ
จ้ะอันนี้คือไฮไลท์ของน้องเมย์ครับ นี่ คือผักขมครับน้องเมย์บอกว่าอยากให้พี่แน่กินครับจะได้แรงดีเหมือนป๊อปอาย รู้จักป๊อปอายไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักนะเออ
ลวกพอประมาณนะคะผักโขม
จ้ะ ผักขมลวกพอประมาณครับแต่ว่ามะเขือนี่คือ ยังนะ
<laughs> ยังเลยค่ะ
เออนี่แต่ว่าน้ำเป็นสีแดงนี่คือเป็นสีแดงของผักขมแล้วน้องเมย์
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะ เดี๋ยวเราจะให้ผักสุกเสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันนะครับโต๊ะอาหารตัวนี้จัดแล้วนะครับ นี่ น้ำพริกผักต้มแต่ดูวิวแล้วก็ดูคุณค่าทางสารอาหารครับปลอดสารพิษวันนี้คือสุดแน่นอนครับดู แม่ นี่นี่นี่ดูดูบรรยากาศ ฮ่าฮ่า
บวบได้แล้วนะคะ
สุกแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหกับข้าวเสร็จหมดแล้วครับตอนนี้ สิ่งที่ผมรอคอยอยู่ก็มาถึงแล้ว นะมะเขือเผาเอ้ยมะเขือต้มสิเออนี่แหละของชอบครับวิตามินล้วนๆนะครับสดๆเก็บจากต้นเลยเมื่อกี้นี้ แล้วก็ไปเสิร์ฟบนโต๊ะครับลองดูโต๊ะอาหารเรา แม่ตอนนี้คือกับข้าวมาเต็มอ่ะ อันนี้มีอะไรบ้างไหนน้องเมย์ลอง present ให้ คนดูดูหน่อยครับ
อันนี้มีผักไผ่ถั่วฝักยาวมะเขือเปราะนะคะ
อันนี้คือยังสดนะ
ใช่ค่ะ
เออรู้รู้ด้วยพี่แน่ชอบกินสดอันนี้คือที่ต้มแล้วเมื่อกี้ผักขมทำไมต้มนี่คือกินไม่ได้
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่อย่าลืมนี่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  เมื่อกี้เอาขึ้นมาร้อนๆเลยครับ อ่าแล้วผมจะมีเมนูเพิ่มเติมก็คือนี่ครับ หมูปิ้งเหรอร้านประจำอันนี้เมย์เคยกินหรือยังเคยนี่นะ
เคยแล้วค่ะ
พี่เคยซื้อไปฝากนะ
ค่ะ
เออนะนะแล้วก็นี่ก็คือ
อันนี้เป็นข้าวที่บ้านนึ่งจะนึ่งใส่ถั่วลิสงนะคะ
อ้าวเหรอมีข้าวนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
เอออยากลองกินเหมือนกันอะนะ
<laughs>
เดี๋ยวกินข้าวดีกว่าอันนี้ปลาย่างก็ตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
นี่ครับเต็มๆเลยนี่คือปลาปลวนนะครับเดี๋ยวจะกินกันนะน้องเมย์หมูออกมาก็ได้จ้ะ มีแต่เราสองคนนะเสียดายคุณตากับเอ่อคุณแม่ไม่มาเหมือนกันเรากินเต็มๆเลยนะ แม่เมนูวันนี้ดูครับคลาสสิกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งกินข้าวกับน้องเมย์ก่อนนะครับนะเรื่องราววันนี้ก็จะ พูดคุยผ่านหน้ากล้องครับแล้วก็จะมีทริปการเดินทางเรื่อยๆนะครับเวลาที่ได้เจอ น้องเมย์หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆที่เข้าอยู่ ในเฟรมของผมนะครับอ่ะมาแล้วครับโต๊ะอาหารติดริมทุ่งนาของแท้เลยแล้วก็จะมีบรรยากาศแบบบ้านๆคือการได้กินปลาปลวนนะครับ ปลาที่ใหญ่จากน้ำของครับน้ำปลาก็มีอันนี้น้องเมย์เคยกินแล้วใช่ไหมปลากระทิง
อันนี้ยังถ้าปลากระทิงเคยค่ะ
ปลาปวนนี่ยัง
ยังค่ะ
วันนี้น้องเมย์จะได้กินแล้วอ่ะ ให้นางเอกเปิดก่อน นะครับจะพยายามไม่ลืมคำว่า น้องเมย์ดีกว่าให้เรียกลูกสาวเดี๋ยวโดนพี่จะเรียกพี่นะพี่พี่อันแน่กับน้องเมย์นะครับต่อไปนี้ ติดปากแล้วอ่าอันนี้คือน้องคือน้องเมย์แบ่งพี่จะแบ่งซะหน่อยเนี่ยพี่ไม่รู้ว่ากินหมดหรือเปล่าโอเคนะอ่าอ่าหยิบปลาหน่อยเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อยเพื่อเป็นเกียรติให้กับอ่าช่องหน่อยนะครับ โอ้โห อันนี้คือไม่ได้ใส่เกลือถ้าใส่เกลือจะอร่อยไงถ้าจิ้มกับน้ำพริกก็ก็ได้อยู่นะครับลองกินสดๆดีว่ารสชาติเป็นแบบไหนผมก็กินปลาบัวน่าจะครั้งแรกๆครับที่ย่างแบบนี้ เป็นไงน้องเมย์
มันหวานในตัวอยู่แล้วนะ
อืม เนื้อปลาปนหวานเนาะแล้วหวานอ่ะ เรากินกับข้าวนี่คือข้าวนึ่งนะที่ใส่ถั่วลิสงปกติ
ใช่
นึ่งอย่างนี้บ่อยไหม
บ่อยค่ะ
อืม อืมต้องจ้ำกับข้าวเหนียวนี่จะแหลมเลยครับอืมนุ่มไหมข้าวนึ่งของน้องเมย์ เอ้ย มันไม่ใช่ข้าวเหนียวนี่ข้าวนึ่งนะมันจะเหมือนข้าวเหนียวที่ซื้อมาแล้ว ขอขอจิ้มกับน้ำน้ำพริกหน่อยนะครับน้ำพริกน้องเมย์ อือหือ
<laughs>
อืมมันคือมันอร่อยมาก ลูกน้องร้องไม่อยู่เลยเนี่ยคือให้ให้ปลาไปแล้วเนี่ย เอาเอาหารไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์มาเดี๋ยวค่อยเอาหมูไป เดี๋ยวมากินหมูอีกทีนึงไปเดี๋ยวยกให้ไม้หนึ่ง เอาไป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  โอเคมากินผักก่อนนะครับลองลองผักหน่อย อันนี้ เอ่อมะเขือเผาอันนี้มะเขือเผาแต่แต่วันนี้เป็นมะเขือต้มนะครับมันอร่อยจริงๆแล้วแล้วมันก็ไปมีสารอาหารครบถ้วนนะครับน้องเมย์กินไหม
ไม่กิน
ไม่กินนะเออขอพี่แล้วกันนะ
ค่ะ
แต่ร้อนอ่ะร้อนนี่ก็กินนะครับเนี่ยอร่อยมาก ใส่น้ำเข้าไปไม่ไม่ไม่ชิมน้ำพริกฝีมือตัวเองหรอน้องเมย์
กินอยู่ค่ะ
นะ อืม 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 อร่อย ยอด signature ของผักมันที่เอามาที่คุณยายเอามาให้ก็คือผักขมเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะขมเหมือนที่พี่ไปเคยกินที่บ้านพี่ยุทธหรือเปล่าที่เรากินกันอะ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกผักโขมมันเป็นผักโขมที่ใช้อบชีสใช่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ผักไม่ใช่ผักขมเอาเอาคือมันผักโขม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่นี่เป็นพันธุ์ที่ต้นใหญ่นะ
ลองลองชิมเปล่าๆก่อน ไม่ขมเลยอะ คือว่านึกว่าขมไงมันคือผักโขมเฮ้ยอร่อยอะ
ผักโขมของไทยเนี่ยแหละ
เฮ้ยอร่อย อ๋อ
ชอบเอาไปอบอบชีสก็ได้นะคะตัวนี้
อ๋อเหรอโอ้โหนี่ นี่ก็ชื่อได้ด้วยโอ้นะครับอร่อยมากครับของน้องเมย์ที่เอามาครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าพี่จะไปที่บ้านเลยนะ
ได้ค่ะ
คือเดี๋ยวจะไปบุกบ้านน้องเมย์ใครอยากดูครับกดไลค์กดแชร์เยอะเพราะว่ามีสวนผักแล้วก็ได้รู้จักครอบครัวของน้องเมย์คุณพ่อหาปลาเก่งมากนะครับก็ ชวนกันไปอยู่ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอเจอเซียนหาปลาจากกรุงเทพกับเซียนหาปลาที่ป่าแปะเจอกัน อืม อืม ตอนเย็นตอนเย็น ทีมงานน้อง มะเขือสดใช่ไหมมะเขือเปราะสดๆเนี่ยอร่อยนะ
ใช่ค่ะมะกระป๋อง จากที่บ้านนะ
อืม อือหือ กรอบหวานมาก ไม่ขมครับผมชอบมะเขือเปราะมากไม่ต้องต้มก็อร่อยต้มก็อร่อยแล้วแต่ชอบ อือ น้ำพริกน้องเมย์นี่ก็อร่อยนะครับ อืม วัยรุ่นใจเย็นหน่อยเอาไป ไป ไปเร็ว ให้ถึงไม้ก่อนเจะถึงไม้ให้มัน อร่อยมาก อืม บวบเนาะ
ค่ะ
บวบกินไหม
กินค่ะ
กินเนาะ อืม หวาน อืม ได้ยินเสียงไหมมันจะตอนนี้คือจะได้ยินเสียงน้ำเหมืองถ้าเราก็ทำนี้ก็คือได้ยินเสียงน้ำเหมือง
ใช่ค่ะจะมีแม่น้ำข้างนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็มีแม่น้ำ อะไรนะ
น้ำแม่สะงีค่ะ
มาไม่สงงีปลาเยอะมากเดี๋ยวจะมาหาปลา มาดำปลาจะมาเกี่ยวปลากระทิง เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยว ผมกินข้าวกับน้องเมย์ก่อนดีกว่าเนอะเดี๋ยวจะได้ไม่กวนเวลาน้องเมย์เดี๋ยวกินให้อิ่มแล้วก็จะไปร้านกาแฟกัน มันไม่ไกลจากร้านกาแฟช้างไทยใกล้ๆนี่เอง
ใช่ค่ะ
อุ้ย คือใครใครไม่เคยมาตรงนี้นะครับบอกเลยนะครับถ้าเกิดจะมาเข้าแม่ฮ่องสอนจะ ขึ้นโค้งชันๆใช่ป่ะตรงนั้นจะชันมาก
เขาเรียกทางผาแดงค่ะ
เออถ้าผาแดงอะชัน แต่ก็เจอกาแฟช้างไทยที่ว่า เด่นๆเลยมันจะมีเลี้ยวขวามาทางปางอุ๋งอะไรเนี้ยถ้าเลี้ยวมาเส้นเนี้ยคือมันจะไม่ขึ้นเขาชัน มันจะเป็นทางเลี่ยงเลยแล้วก็มาเจอกับบรรยากาศแบบเนี้ยคือตลอดข้างทางเลยสวยมากนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะวิ่งเส้นนู้นเลยเออเส้นเส้นหลักนะครับแต่ตรงนี้คือถ้าเข้ามาจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับอันนี้คือแนะนำเพื่อใครชอบแนวธรรมชาติแบบผมเนี่ยคือลองเข้ามาสัมผัสดูเย็นก็สวยพระอาทิตย์จะตกตรงด้านหลังภูเขานะครับจะเห็นกระท่อมเนี่ยสวยมากตรงนี้เป็นกระท่อมนะครับที่ผมอยู่
ใช่
อือหือ อร่อย อร่อยมากมันเพียง ชิมชิมหมูกัน เดี๋ยวจะล่ำลาบรรยากาศไปแล้วเอ้าหมดแล้วเหรอวะเนี่ย เอ้าให้เปิดหมูนะอันเนี้ยเจ้าเทน ทีมงานไป วันนี้อิ่มแน่นอนครับนะทีมงานเรา อืม หมูก็อร่อย นะ อืออร่อยมาก บรรยากาศฟินเลย แล้วดูชาวบ้านชาวช่องเนี่ยไปเกี่ยวไปเก็บผักไปหาของตามข้างทางเลยไม่ได้ซื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมสุดยอด
น่าจะมีแถวผาแดงก็ไปหาเห็ดกันนะช่วงนี้รถอาจจะเยอะนิดนึง
อืม อืม ตัวนี้เห็ดออกนะครับก็ฝนตกตลอด แต่โดยรวมคือผมผมชอบไงวิถีชีวิตชาวบ้านวิวธรรมชาติแล้วก็กินอาหารปลอดสารพิษนี่แหละคือสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ นะครับขอบคุณน้องเมย์มากเลยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะลาไปก่อนเลยครับนะ
สวัสดี
ทีมงานเดี๋ยวทีมงานร้องอีก เจอกันนะครับไปกินข้าวกันน้องเมย์ไป อืม สุดยอด น้องเมย์กินด้วยกันไหมลูก เดี๋ยวคุณพ่อกินคนเดียวจะหมดนะพี่ต้องให้เอ่อคุณพ่อต้องให้เอ่อเสี่ยยุทธไปทานต่อโอ้ อร่อยมากเลยอ่ะอันนี้หมดแล้วอ่ะ ให้บรรยากาศฟินมากเลย